โลกแห่งความเป็นจริงอันหลากหลาย ในฐานะที่พวกคุณเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติ ดังนั้นพวกคุณจึงกำลังปฏิบัติการอยู่ในหลากหลายระดับ และหลากหลายมิติไปพร้อมๆกันหมดในเวลาเดียวกันและตลอดเวลา และที่พวกเรามาที่นี่ก็เพื่อที่จะมากระตุ้นเตือนให้พวกคุณสามารถจดจำและยอมรับโลกแห่งความเป็นจริงอันหลากหลายเหล่านี้ให้ได้ ซึ่งก็เป็นที่ที่พวกคุณมีตัวตนอยู่ในนั้นตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกัน ชีวิตส่วนที่เป็นมนุษย์โลกของพวกคุณในทุกวันนี้ เป็นแค่เพียงเศษเสี้ยวเล็กๆส่วนหนึ่งของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆทั้งหมดในแมทริกซ์ที่มิติเหล่านั้นดำรงอยู่เท่านั้นเอง ลองจินตนาการดูซิว่า มนุษย์โลกแต่ละคนก็เหมือนกับวิทยุเครื่องหนึ่งนั่นแหละ ที่แต่ละสถานีหรือแต่ละคลื่นความถี่ก็จะมีเพลงแต่ละประเภทของมันเองอยู่ แต่มนุษย์โลกส่วนใหญ่กลับไม่เคยหมุนหน้าปัดวิทยุของตัวเอง เพื่อไปค้นหาสัญญาณอื่นๆ หรือสถานีอื่นๆเลย ดังนั้นการจดจ่อของพวกเขาจึงจำกัดอยู่แค่คลื่นความถี่ที่มีอยู่แล้วเท่านั้น หรือจำกัดอยู่แค่ข้อมูลข่าวสารที่คลื่นความถี่นั้นๆนำเสนอมาให้เท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่ตระหนักรู้ถึงความเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติของตัวเองแล้ว ก็จะสามารถหมุนหน้าปัดวิทยุของตัวเองจากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่งได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถรับคลื่นสัญญาณหรือสิ่งเร้าและข้อมูลข่าวสารได้มากกว่า และจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเขาจึงมีขอบเขตที่กว้างขวางมากกว่าด้วย อีกครั้งหนึ่ง พวกเราอยากจะขอเชิญพวกคุณให้ลองขยายขอบเขตความตระหนักรู้ของตัวเองออกไปดู เพื่อให้ครอบคลุมความเป็นหลากมิติของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งพวกคุณจะพบว่ามันง่ายกว่าที่คิดเอาไว้มากเลย เพราะว่าพวกคุณก็ทำแบบนั้นกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้ให้พยายามจดจำช่วงเวลาที่พวกคุณเปลี่ยนความตระหนักรู้ไปแล้วให้ได้เท่านั้นเอง กาลเวลาเป็นสิ่งที่ถูกถักทอขึ้นมาชนิดหนึ่งสำหรับเล่นเกมบนโลกดาวเคราะห์โลกของพวกคุณนี้ มันคือม่านพรางอย่างหนึ่งที่บดบังพวกคุณเอาไว้ให้อยู่แต่ในมายาการแห่งนี้ ดังนั้นมันจึงจะเป็นการฉลาดกว่าที่จะรู้ว่ากาลเวลาคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่อะไรบางอย่างในโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพนี้เท่านั้น ลองจินตนาการถึงทางเลื่อนขนาดใหญ่เหมือนในสนามบิน สมมุติว่ามันคือกาลเวลา แล้วคุณก็ก้าวขึ้นมาพร้อมกับความเชื่อเรื่องกาลเวลาอยู่ แล้วมันก็พาพวกคุณเลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าพร้อมกับมันนั่นเอง คราวนี้ลองขยายมโนทัศน์ของพวกคุณออกไป ให้มองเห็นสนามบินทั้งสนามบิน ครอบคลุมลานจอดเครื่องบินทั้งลานเลย ให้เห็นเครื่องบินที่กำลังขึ้นลงทั้งหมด ซึ่งตอนนี้พวกคุณก็เห็นว่าทางเลื่อนเมื่อกี้เป็นแค่เพียงส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของสนามบินทั้งสนามบินเท่านั้นเอง กาลเวลาก็เหมือนกับทางเลื่อนนี้นั่นแหละ ที่เป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของจักรวาลทั้งจักรวาลนี้จริงๆ พวกเราขอเชิญให้พวกคุณมาลองเล่นกับกาลเวลาดู โดยลองยืดมันออกไปดู แล้วม้วนมันกลับเข้ามา ดูสิว่าพวกคุณจะสามารถคว้าอะไรได้บ้าง ลองก้าวออกไปนอกกาลเวลาดู แล้วก็ก้าวกลับเข้ามาใหม่ แต่จงระมัดระวังความเชื่อของตัวเองเกี่ยวกับกาลเวลาให้ดีด้วย และให้พยายามขยายขอบเขตความเชื่อของตัวเองออกไปเรื่อยๆ จนออกไปนอกขอบเขตของกาลเวลาโน่นเลย จงสุภาพอ่อนโยนกับตัวเอง และจงอย่าลืมคำสำคัญของการหัวเราะด้วย จงฝึกฝนหัวเราะให้บ่อยๆ และจงหัวเราะให้มากๆ จงทำให้กาลเวลาของพวกคุณเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณกำลังกระพริบเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าสมองของมนุษย์ถูกออกแบบมาให้สามารถรับรู้ได้เฉพาะจังหวะที่มันกระพริบเกิดเท่านั้น แต่ว่าในทันใดนั้นอย่างรวดเร็ว มันจะกระพริบดับไปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในจังหวะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสูญสลายไปจนหมดสิ้น แต่ว่าเพราะความที่สมองของพวกคุณสามารถรับรู้ได้แต่เฉพาะชั่วขณะที่มันกระพริบเกิดเท่านั้น ดังนั้นมันจึงเลยนำเอาชั่วขณะของการกระพริบเกิดทั้งหมดมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน และเพราะฉะนั้นพวกคุณจึงรับรู้ว่าหรือรู้สึกว่าโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองมีลักษณะต่อเนื่องเป็นเนื้อเดียวกัน แต่ว่ามันคือมายาการอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันคือการสรรสร้างของเกมแห่งภาพมายาสามมิติเท่านั้นเอง ตัวอย่างของปรากฏการณ์นี้ก็เช่น ภาพยนตร์ของพวกคุณเอง ซึ่งมันไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องกันแต่อย่างใดเลย แต่ว่ามันคือเฟรมของภาพถ่ายจำนวนมากของอิริยาบถต่างๆ ที่ถูกนำมาเรียงต่อๆกันตามลำดับ แล้วฉายออกมาอย่างต่อเนื่องกันทีละภาพทีละภาพด้วยความเร็วสูง แล้วสมองของมนุษย์ก็ทำการเชื่อมต่อเฟรมเหล่านั้นเข้าด้วยกัน จนเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องกันไปโดยไม่ขาดสาย ชั่วขณะที่มันกระพริบดับไปนั้น มันคือช่องว่าง ซึ่งเป็นที่ที่สรรพสิ่งทั้งปวงถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา และมันก็คือที่ที่จิตวิญญาณสูงสุดของพวกคุณเองสถิตอยู่ และภายในช่องว่างนี้ มันก็คือที่ที่สิ่งที่ดูเหมือนว่า คือปาฏิหาริย์ทั้งหลายถูกสร้างขึ้นมา และมันก็คือที่ที่ปรากฏการณ์ความบังเอิญที่เหลือเชื่อ Synchronicity ความบังเอิญที่เหลือเชื่อทั้งหลายบังเกิดขึ้น และมันก็คือที่ที่ความมหัศจรรย์และเวทมนต์ทั้งหลายของโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพนี้ก่อตัวขึ้นมา และณช่องว่างแห่งนี้ มันก็คือที่ที่พวกเราอยากจะขอเชิญพวกคุณให้เข้าไปเยี่ยมเยียนอย่างมีสติสัมปชัญญะล่ะ ซึ่งพวกคุณจะสามารถทำเช่นนั้นได้ ก็โดยการเปลี่ยนระดับการรับรู้ของตัวเอง หรือเปลี่ยนระดับการจดจ่อของตัวเอง จากการจดจ่ออยู่แต่กับโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพ ในชีวิตประจำวันของตัวเอง ที่ดูเหมือนว่าจะดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องนี้ ให้ขยายขอบเขตออกไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังโอบอุ้มโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณเอาไว้อยู่นี้แทน ซึ่งการเปลี่ยนระดับการจดจ่อดังกล่าวนี้ สามารถทำได้โดยการทำสมาธิ เพื่อหยุดความคิด หยุดความคิดเกี่ยวกับเรื่องภายนอกของตัวเองลง ซึ่งการทำเช่นนี้ก็คือ การตามรู้ลมหายใจของตัวเองไป จนไปถึงประตูทางเข้าของความหยุดนิ่งแห่งนั้นนั่นเอง ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ